และเดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันนะคะกล้วย เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูกลับมาอีกแล้วนะคะหนูจะมาทำเค้กกล้วยหอมให้ทุกๆคนดูกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันนะคะ มีกล้วยหอม ไข่ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย และก็เกลือค่ะ ผงฟู เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตตกแต่งเยอะเลยค่ะ อันสุดท้ายคือแป้งเค้กค่ะ ขั้นตอนแรกมาบดกล้วยกันค่ะ แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้ากันเองค่ะ ตอนนี้กล้วยสำเร็จแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปอะค่ะ เราจะมาเทไข่แล้ว ปั่นด้วยอันนี้แล้ว สักพักนึงเราก็จะ ใส่น้ำตาลนะคะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
แล้วก็เติมแป้งค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยเติมน้ำมันให้นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ของเรานะคะป่วยเป็น ปู ผสมจนเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเค้กใส่ถาดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตใส่เป็นไส้ตรงกลางเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาใส่กล้วยทับกันเลยค่ะเพราะกล้วยเป็นพระราชาของทุกๆกล้วยในนี้เลยค่ะเพราะกล้วยเป็นตัวพิเศษค่ะการที่จะทำเค้กกล้วยต้องใส่กล้วยลงไปด้วยนะคะ เป็นหน้า ด้วยเค้กแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาโรยช็อกโกแลตชิพกันต่อเลยนะคะ เย้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเอาแล้วมากินหยบๆหยบๆกันนะคะได้ทั้งหมด2ค่ะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ
ถือไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ของที่ผมชอบกินที่สุดหยบหยบหยบ
อะไรคะ
เค้กกล้วยหอม เดี๋ยวหนูจะไม่ดีนะคะแล้วเดี๋ยวจะบีบก่อนนะคะ
ไหน ดึงดึงนิ่มๆหน่อยหมาม่าขอบีบสิ อืมนิ่มมากเลยค่ะ
นี่ค่ะแต่ขอชิมดูก่อนนะคะไส้ข้างในก็นิ่มนะคะ
ว้าว เจอช็อกโกแลตที่อยู่ข้างในแล้วไหมคะ
ตัวแค่ชิ้นนี้ค่ะ
แน่อย่ากินแต่ช็อกโกแลตสิ
ขอดูการ์ตูนต่อนะคะ ใช่ป่ะค่ะ เลยค่ะ เดี๋ยวดูเจอกันแบบนี้ค่ะ